สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้จะมารีวิวงาน Limited นะครับผมก็คืองาน Shodo X นะครับ สำหรับชุดนี้นะครับเป็นงาน Limited Shodo X ในเซตของ Kamen Rider Blade นะครับผม โดยตัวนี้นะครับจะเป็นร่าง Blade King Form นะครับนี่ครับหน้ากล่อง นะครับด้านข้างก็จะบอก ด้านหลังนะครับ ซึ่ง ก็เหมือนกับตัวเซตอากิโตะชุดที่แล้วนะครับคือทำกล่องมา บางๆไม่ทำสีนะครับซึ่งส่วนตัวผม รู้สึกผิดหวังมากนะครับ <laughs> ในเรื่องแพ็กเกจนะครับส่วนด้านในเนี่ย เขาก็จะมี figure นะครับแล้วก็พัน bubble ไว้นะครับเหมือนงานอากิโตะที่เคยรีวิวไว้เลยนะครับซึ่ง มันดูแล้วไม่ค่อยสมราคาครับในกล่องก็จะมีตามนี้นะครับคือ สติกเกอร์นะครับสติกเกอร์ร่างฟอร์มที่เขาใช้ท่าไม้ตายนะครับ นี่ นะครับมี5อันนะฮะแล้วก็ เหมือนเป็นพลาสติกเอาไว้ใช้สติกเกอร์มาแปะทำ backdrop ท่าไม้ตายเขานะครับ นี่นะ นี่นะครับ ชุดนี้นะครับ Blade King Form เนี่ยถือว่าราคาสูงเลยแหละ ซึ่งตอนนั้นผมก็มีคำถามในใจนะครับว่า สูงอะไรวะก็ไม่มีอะไรมากมายมันแค่ตัวเดียว มันอาจจะสูงเพราะไอ้นี่ก็ได้นะพลาสติก ครับ มันอาจจะแพงไอ้นี่แหละแพงไอ้แผงนี่แหละแผงท่าไม้ตายกับสติกเกอร์เขานี่แหละ โอเคแล้วก็ส่วนต่อไปนะครับ คือ part ที่เขาให้มาครับ ที่เห็นถุงซิปเนี่ยผมเอามาใส่เองนะในกล่องเขาไม่มีให้นะในกล่องเขาก็มีถุงแล้วก็พันด้วย bubble อย่างที่พูดนะครับมีแค่นั้นถุงซิปไม่มีนะผมหาใส่เอง นะครับ ก็มีมือให้ประมาณนี้เนาะมีมือมีแบร์ถือมีดนะครับแล้วก็ถือการ์ดเนาะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็พูดถึงตัว figure นะครับนี่นะครับ figure ครับโอเคเดี๋ยวมาพูดถึงตัว Blade กันนะครับครับสำหรับตัว figure Rider Blade King Form ตัวนี้นะครับผม รูปร่างนะครับทำออกมาได้ดูดีเลยทีเดียวนะครับผม คือผมเคยรีวิวในตัว Rider Blade ร่างแรกแล้วนะครับคือตัวนี้เขาก็ต่อยอดมาจากตัวนั้นเลยนะครับ สัดส่วนอะไรนี่ถือว่าดูดีมากเลยนะครับ นี่นะครับรายละเอียด figure นะครับ ในส่วนของ รายละเอียดด้านข้างนี้ก็มานะครับมานะครับแต่ว่าความคม ของตัว ลายนี่อาจจะ ไม่คมจัดขนาดนั้นนะครับ แต่ก็มานะครับก็มีรายละเอียด การลงสีนะครับ ไม่ครบนะครับ แต่ก็ลงสีเยอะอยู่ ลงสีด้านหลังให้นะครับ แต่ก็ลงไม่ครบอยู่ดีเนาะ ก็เข้าใจได้ครับ โชโดนะครับ ก็เขาไม่เคยพลาดนะครับ เรื่องการทำสีไม่ครบเนี่ย นอกนั้นก็ทำพลาดได้ แต่เรื่องทำสีไม่ครบเนี่ย สไตล์เขาเลยแหละนะ นี่นะครับ รายละเอียดเขาถือว่าทำออกมาได้ดูดีมากเลยนะฮะ สัดส่วนก็ดูดีนะครับ โอเค เรามาพูดถึงจุดขยับต่อเลยนะครับ หัวนะครับ ก็ไม่ติดคอเสื้อนะครับ ก็บิดได้นะฮะ บิดได้ไม่ติดคอเสื้อนะ ส่วนไหล่เหมือนเดิมนะครับ เกาะไหล่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ไม่มีการพัฒนาขึ้นของโชโดเลย ก็คือมันเป็นยางครับ มันเป็นยางนะฮะ อย่างนี้นะ ข้อต่อไหล่ยาง นี่ ยางครับ ซึ่งก็เคยบอกทุกคลิปนะครับว่าอนาคตถ้ายกค้างไว้อย่างเงี้ย เกาะไหล่อาจจะ ไม่คืนที่หรืออาจจะมีปัญหาได้เหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้นเหมือนเดิมครับ เตือนเรื่องนี้นะฮะ เรื่องเกาะไหล่เนาะ เวลาโพสท่ายกแขนเนาะ นะครับ สองข้างเลยนะฮะ ต้นแขนหมุนได้นะครับ ตรงนี้แอบเสียใจนะ ถ้าทำสีมาด้วยก็น่าจะดีนะ รู้สึกจะกระจี้นิดนึง <laughs> ดำล้วนเลยเชียว ครับ ข้อศอกติดดีไซน์นะครับ ก็เลยทำให้งอได้เท่านี้นะครับ มือนะครับก็หมุนได้ ฮะ เพราะเขาเป็นแบบแกนเสียบเนาะ ความแน่นความหลวมปานกลางครับ ไม่หลวมมากไม่แน่นมากนะครับ ก็ขยับได้สนุกอยู่ ส่วนเอว นี่นะครับ ส่วนขานะครับ สามารถแหกลงมาได้นะครับ คือดึงลงมาได้อย่างนี้นะครับ เพื่อการโพสท่าได้มากขึ้นประมาณนี้นะ ครับ แล้วก็หดลงเหมือนเดิมอย่างนี้ นะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับ ดีไซน์ เข่าเขาจะติดตรงนี้นิดนึงนะครับ สนับเข่า นะ เพราะฉะนั้นเวลาเหยียดขาตรงเนี่ยมันจะไม่ตรงสุด น่าจะเป็นการติดดีไซน์นะ เนี่ยฮะ มันก็จะ ไม่ตรงซะทีเดียวก็จะโค้งๆนิดนึงนะ ข้อเท้าก็บิดหมุนได้นะครับ ตามนั้นเนาะ ถือว่า จับขยับอะไรได้สนุกนะครับสำหรับตัวนี้นะ มาดูที่ชิ้นดาบนะครับ ดาบก็โอเคทำสีมาให้นะครับ ถือว่า ก็ทำสีได้โอเคระดับหนึ่งนะครับ ก็มี เยิ้มบ้างขาดบ้างเกินบ้าง นิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็ไม่ครบเช่นเคยนะครับแต่ก็ทำมาสวยอยู่ดีนั่นแหละ นะครับก็สรุปเลยนะครับผมสำหรับตัว Shodo X Kamen Rider Blade King Form นะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมเป็นงาน Limited นะครับซึ่งมีราคาที่ค่อนข้างสูงนะครับแต่ว่าตัวเนื้องานเขาก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะครับ ในส่วนของรูปร่างนะครับก็ได้มาตรฐานเขานะครับซึ่งพื้นฐานเดิมของตัวนี้นะครับ base ของเขาก็คือ Kamen Rider Blade นะครับ นี่ตัวนี้นะครับ ซึ่งตัว Blade เขาก็มีความสวยงามอยู่แล้วระดับที่โอเคเลยทีเดียวนะครับผม ในส่วนของรูปร่างนะครับก็ถือว่าน่าประทับใจดีนะครับก็ดูแล้วโอเคเลยนะครับผมส่วนการทำสีนะครับก็คง เดิมนะครับคือทำสีไม่ครบนะครับ แต่ตัวนี้ก็มีใจดีทำด้านหลังมาให้บ้างนะครับก็ทำมา ให้เยอะพอสมควรนะตรงไหล่หลังนะครับหัวขาอะไรอย่างนี้นะครับแต่ก็ยังไม่ครบนะครับตามสไตล์ลุงบันนะครับงกสีนะครับ สีก็มีบ้างนะครับที่เลอะลอยล้นไม่ครบอะไรอย่างนี้นะครับแต่ก็ มองเผินๆก็ไม่น่าเกลียดอะไรมากนะครับด้วยตัวขนาดของ figure แล้วขนาดเขาไม่ได้ตัวใหญ่มากก็เลยอาจจะดูไม่ค่อย เตะตาเท่าไหร่นะครับอย่างตัวนี้นะครับข้างหลัง เป็นรอยมาเลยนี่ฮะสีไม่ครบ สีเกินสีอย่างนี้นะครับสีไม่คมซึ่งก็เข้าใจได้นะครับคนเล่น Candy Toy เยอะๆเล่นโชโดเยอะๆก็คงชินแล้วนะครับผมในส่วนของจุดขยับนะครับ ก็เยอะนะครับแล้วก็ทำได้น่าประทับใจนะครับเพราะว่าตัว base ของเขาก็ มาจาก Rider Blade นะครับซึ่งตัวนั้นก็ทำได้ดีอยู่แล้วนะครับจับขยับอะไรก็สนุกมือนะครับ ความฝืดความลื่นในการขยับก็ปานกลางนะครับดีครับไม่แข็งเกินไป ไม่อ่อนปวกเปียกเกินไปนะครับถือว่าจับขยับสนุกนะครับผม ส่วนข้อตินะครับ ก็คงเป็นส่วนของราคานะครับที่ตัวนี้ มีตัวเดียวนะครับ ก็คือเป็น Rider Blade King Form นะครับ แต่ว่า ราคาค่อนข้างที่จะสูงมากเลยทีเดียว นะครับ ซึ่งเทียบกับขนาดของเขานะครับแล้วก็ขนาดตัว figure ที่มีตัวเดียว ซึ่งอาจจะอ้างได้ว่าแถมแผ่นพลาสติกหลายๆแผ่นมาเพื่อทำท่าไม้ตายแต่ ผมไม่ได้ใช้อ่ะ <laughs> เขาน่าจะแยกมาเลยถ้าคุณอยากจะ แยกขายก็ขายแบบนี้ไปเลยดีกว่าเนาะ ซึ่งส่วนตัวผมก็ไม่ค่อยโอเคกับราคาสักเท่าไหร่นะครับผม และเชื่อว่าหลายคนที่เก็บโชโดก็อาจจะไม่เก็บตัวนี้กันเพราะว่าเนื่องจากราคาเหมือนกันนะครับผม ก็นั่นแหละครับก็มีปัญหาเดียวเลยสำหรับตัวนี้ก็คือเรื่องราคา แต่อย่างอื่นที่ผมถือว่าโอเคมากๆความสวยงามความอลังการในตัวของเขาซึ่งตัวเขาก็มันสวยด้วยดีไซน์อยู่แล้วครับก็เลยโอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ